สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมยาแล้วก็ช่อง View Car Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Revo 2.4 Entry รุ่นเริ่มต้นนะครับ นี่เลยผมเต็มใจนำเสนอเลยนะฮะ ราคารถตั้งอยู่ที่ 69,000 บาท เท่านั้นเองนะฮะ นี่แค่ตัวเริ่มต้นนะครับ ยังแต่งสวยได้ขนาดนี้นะครับผม เรามาดูกันครับว่ารถคันนี้ตกแต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยชุดตกแต่งกระจังหน้าทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะเป็นชุดตกแต่งซุ้มล้อนะครับ เชิญเลยครับผม ดูด้านข้างฮะ ชุดตกแต่งซุ้มล้อนะครับ แล้วก็จะมีแถบสีดำให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัดกับสีด้านบนนะฮะ รวมถึงสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างนะฮะ อันนี้ก็จะให้ดูอารมณ์เข้ากับตัวรถนะฮะ เป็นลาย Forteza นะครับผม สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ตัดแถบสีแดงนะครับ สีแดงแถบดำนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ของทางร้านนะฮะ ทางด้านท้ายนะครับผม กันชนท้ายตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่ากระบะซิ่งไม่จำเป็นนะครับผม มีชุดตกแต่งกันชนท้ายให้นะฮะ ซึ่งดูเข้ากับตัวรถแล้วก็เข้ากับชุดแต่งของ Forteza เซตนี้นะฮะในส่วนของล้อแม็กและยางนะครับ อันนี้เป็นขอบ 18 นิ้วนะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วครับ ราคารถ 690,000 นะครับ จะไม่มีโป่งตรงนี้นะครับ จะไม่มีชุดตกแต่งซุ้มล้อตรงนี้ แต่ด้วยชุดแต่งของทางร้านนะครับ มีตรงนี้มาให้ด้วย ซึ่งก็จะปิดทำให้ล้อเนี่ยไม่ได้แลบออกมามากนะครับผม ดูแล้วก็เข้านะครับจำเป็นไหมที่ต้องซื้อรุ่นที่มีโป่งนะครับ ก็สเกิร์ตช่วยได้นะครับผม รุ่นนี้นะครับราคา 69,000 บาท ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้แบบ สวยแต่งครบจบในราคาตัวเริ่มต้นนะฮะจบในราคารุ่นเริ่มต้น 69,000 บาทนะครับ ทั้งสเกิร์ตทั้งล้อแม็กนะฮะ ถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับชุดนี้ทั้งหมดนะครับ แต่งมาก็ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 50,000 กว่าบาทลูกค้าต้องจ่ายไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของลูกค้าท่านนั้นๆนะครับบางท่านอาจจะไม่ต้องจ่าย บางท่านอาจจะจ่ายน้อย ก็เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับผมสำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Revo Double Cab Revo Cab Z Edition นะครับตัวเตี้ยนะฮะที่จะแต่งแบบนี้นะครับ ก็ได้ทั้งแคปทั้ง4ประตูนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามา ที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสอบถามปรึกษาแคมเปญได้เลยนะครับปรึกษาไฟแนนซ์ได้ทุกอย่างนะครับผม หรือนะครับสำหรับท่านลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ที่ไม่สะดวกเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับผม ดูคลิปนี้นะฮะ ทั้งสีนะครับแล้วก็ของแต่งอะไรนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับไฟแนนซ์ของเรานะครับมีบริการให้ทั่วประเทศนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับผม ทางไฟแนนซ์ของเรามีให้เลือกนะครับหลายที่แล้วก็บริการให้ท่านลูกค้าได้ทั่วประเทศนะครับผม มาแค่วันรับรถก็ได้นะครับผม ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดในส่วนของค่างวดเงินดาวน์อะไรต่างๆก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ